สวัสดีแม่พี่น้องทุกคนเนาะมือนี้เข้ากับสีผ้ามาหากินแบบบานๆเนา,าะฮาไปลีอยู่ป่ายังโบว่าทุกคนก็ลืมคอยไปหรือยังเนา,บนา,าะบฏิรลงคลิปรายเดือนมือนีนเขาก็สีผ้าไปสอนแย้งพี่น้องปรีไปเบิ่งผมผมก็กเลยข้าก็มาหอดจุดไม้เลยเนาะทุกคนเนาะเข้า ที่พาไปเบิงว่ามันสีลายหรือมันสีหน่อยไปรุ่นพร้อมกันเลยเขาก็มาหอดหอดน้องบนเขาสีสดเลยเนาะงางกระทิมงานน้องทีมงานเขาเองอุปกรณ์เขาก็มีแยงทั้งน้มไอ้นางนี่แหละเพื่อนได้กุนับปฝา ล้อาลงไปก่อนเ่หนามันยังแดงๆเลยจังน่อย่านะไปอยู่แค้เนาะมาหนัหากินแบบบบ้านง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย

แดดกรลังแห้งๆพี่น้องเอ้ยชีบแตงโมอะไรเดี๋ยวรอพี่บิ่ง,บบงตอนห้องยกขึ้นมาเนาะไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่ขึ้นมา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  มีอยู่เนะาะไร้ยู่ดอกอออออบหูดไ<ฮ>ปชิวไล่ขนาดมงน,นี่ห้าสิบ้าไป,ปากินก๋วยไปชิวเนาะเป็นวไลยก็ไล่แต่กี่ต้มอะไรฮะน้องกำลังหลังน้อง <c oughs> กำลังหลัง

จับโชว์บิ่งอนโชว์เอ็กเนี่ยนี่ไเนไี่ยปาขับคลองว่ะปา,าขับคลองมาได้ดก,กินบางกงแก็ไม่ผ่าชนนะนี่เนาะปูมอีอยู่ดอกปากาปเยลยก็อะไรอยู่ดอก มีสมีป่ะแ้วมีก่งก like ่ก่มด่ได้ไม่มี้ป่ยแยงมันหน่อยพูดเนาะมันไม่จะือได้มาซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยได้ม่ไล้เมือนี่มคือมือก่อนมือก่อนได้ไล่แต่ว่าปรไเทไทยมือนี้ได้จำนี้เนาะอากาศห่อนไล่ทุกคนเอ้ย ที่จบคลิปเพียงสำหรับนี้เนะาะกะอยจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามส่องบาวพนบนหน้าในเด้อจะไม่เห็ดคลิปใหม่ๆเบิ่งให้เบิ่งตลอดดอกสบายดี